ถ้าคุณเป็นสายแบบวิ่งแบบ 100%จริงๆ อยากทำเวลาจริงๆ คู่นี้ไม่เหมาะกับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนวิ่งด้วย weight training ด้วย
อืม
คาร์ดิโอ มีกระโดดเชือกเราว่าคู่นี้ค่อนข้างเหมาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามารีวิวรองเท้าเนาะซึ่งรุ่นเนี้ยมันห่างหายจากร้านเราไปนานมากพี่ถูกไหม
นานมากนานมาก เพราะเหมือน 3ไม่เข้า
ใช่
4ไม่เข้า
สามเข้า
เข้าเหรอ
ที่แอดเพจรีวิว Freedom 3ป่ะพี่
กูจำไม่ได้แล้วรู้ว่านานแล้วว่า
ใช่มั้ง ใช่ ใช่นานนานอยู่
เราจำได้ว่าตั้งแต่ Freedom เป็นยังไม่เป็นรูปแบบเนี้ยมันออกมาเป็น
ครับ
Freedom ISO 1 ISO 2 ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยังเป็นตระกูลแบบกึ่งๆจะทำเวลาด้วยซ้ำไปอ่ะ support ที่ทำเวลาได้
ครับผม
แต่ทุกวันนี้มันก็กาลเวลาเปลี่ยนไปใช่ไหมมันก็เอาตระกูลเอนโดฟินมาแทนที่พวกนั้นไปละ
อืม ใช่ครับ อ่ะ อย่างที่บอกไปเราจะมารีวิว Freedom นะครับผมตัวนี้เป็น
อืม
Freedom ที่ 5
ใช่
ใช่ แล้วก็เพิ่งเข้าร้านเรา สีสันรองเท้าคู่นี้ออกดูกลมๆ เข้มๆหน่อยเนาะพี่เนาะ อ่ะ ลองดูหน้าตารองเท้าหน่อย
นี่ประมาณนี้
พี่ได้ลอง Freedom ตัวล่าสุดคือตัวไหนพี่
โอ้โห น่าจะ2อ่ะ
สองเลยใช่ไหมโอ้ยหายไปนานมาก
น่าจะ 2อ่ะตั้งแต่ยังไม่มี Power Run PB เข้ามา
โอเค แสดงว่าตัวนี้มี Power Run PB แล้วถูกไหมพี่
ใช่ ซึ่ง Power Run PB เป็น Power Run PB ตัวเดียวกับที่อยู่ใน Endorphin Pro Endorphin Speed นะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้ารายละเอียดรองเท้านิดนึงพี่ ตั้งแต่ upper เลยครับ
ได้ Upper เนี่ยมันก็เป็นผ้า mesh แหละแต่มันไม่ใช่
ครับ
single layer เหมือนพวกตระกูลแข่งไง
อ่า
ไม่ได้เป็น single layer เหมือน Endorphin Pro ไม่ได้เหมือน
ครับ
Endorphin Speed มันจะเป็นผ้า
ใช่
mesh ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ให้เรื่องระบายอากาศแหละ แต่คง
อืม
ระบายอากาศและเบาไม่ได้เท่าตัวแข่งเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ก็เป็นผ้า mesh อยู่ถูกไหม
อ่าฮะใช่
แล้วก็ midsole เนี่ยตรงเนี้ยเขาเขียนว่าเป็น
ครับ
Power Run PB
ครับพี่
ตอนแรกที่เราอ่านข้อมูลเราเข้าใจว่ามันน่าจะเป็น Power Run PB ทั้งผืน
อืมครับ
ทั้งผืนหมายถึงว่าไอ้ตรงส่วนข้างล่างเนี่ยก็น่าจะใช่ แต่พอกดไปจริงๆอ่ะเราว่า
อ่า
texture มันไม่เหมือนกันอ่ะไอ้ความนุ่มอ่ะมันนุ่มเด้งเฉพาะไอ้ตรงข้างบนอ่ะไม่รู้เห็นปะ
ครับ คือแถบขาวๆอย่างเดียวหรือเปล่าพี่ หรือว่าแถบด้านบน อ๋อ
เนี่ยไอ้
อ่า
จิ้มโดนไหม
ชั้นบนใช่ไหมอ่าอ่าครับ
ใช่ใช่ส่วนด้านล่างอ่ะมันก็เป็นเหมือน EVA ทั่วไป
อืม ครับ
แต่เราไม่ได้รู้ข้อมูลถึงขนาดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็น Power Run PB ที่มันมีความหนาแน่นกว่าไหมเขาไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นไง
ครับ อืมครับผม
แต่เราเดาว่ามันน่าจะเป็น Power Run PB ที่นุ่มเด้งเฉพาะแค่ส่วนข้างบน ส่วนที่ฝ่าเท้าเราสัมผัสก่อน
อืม ครับ ซึ่งมันมีส่วนผสมของ EVA ด้วยถูกไหมพี่ อ่าอ่า
ใช่น่าจะประมาณนั้น แล้วก็
ครับ
outsole จริงๆ outsole แทบทุกอย่างจะเป็นเหมือน Endorphin Pro และ Endorphin Speed
อ่า ครับผม
แต่มันจะมีความเป็นยางที่เยอะกว่า
ครับผม
ดังนั้น ความทนทานเยอะกว่า2รุ่นนั้นแน่นอนแต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักที่มันจะต้องมากกว่า2รุ่นนั้นเช่นเดียวกัน
อืมครับ
น้ำหนักแน่นอนถ้าเราเทียบระหว่าง3รุ่น Endorphin Pro ต้องเบาสุด
ครับพี่
หนักประมาณ212กรัมในไซส์ผู้ชายกลางๆประมาณ 9 US เถิบมาก็จะเป็น
ครับ
Endorphin Speed หนักอยู่ประมาณ 224 กรัม ก็หนักขึ้นมาประมาณ 10 กว่ากรัม
ใช่
และเจ้ารุ่นนี้ Freedom 5 หนักอยู่ที่ประมาณ 239 กรัม
ถูกถูก
ส่วน drop เจ้า 2 ตัวนู้นเป็น 8 มิลนะส้น 35 หน้าประมาณ 27 ส่วนเจ้ารุ่นนี้มันบางกว่า และ drop ก็น้อยกว่า
ใช่ครับ
drop ตัวนี้อยู่ที่ 4 มิล ข้างหลังเนี่ยสูง 27
ใช่ครับ
ข้างหน้าสูงประมาณ 23 drop 4 มิลก็จะให้ความรู้สึกที่มันยืดหยุ่นกว่า
ใช่
แล้วก็บางกว่า
ครับ อ่าฮะ
เนาะส่วนราคา
ครับ
Endorphin Pro 6990 Endorphin Speed 5990
ใช่
ตัวนี้ 5190
เท่ากับว่าพี่จะเอารองเท้าคู่นี้ไปเทียบกับตัว Pro แล้วก็ Speed เพราะว่ามันมี Power Run PB เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันจะถูกแบบแบ่งอย่างชัดเจนมาก ๆ เลยนะ อย่าง Endorphin Pro เนี่ยเขาแนะนำว่ามันสำหรับการแข่งขันแน่นอน 100% ถูกไหมส่วน
อ่าใช่
Endorphin Speed เนี่ยพอมันเป็นไนลอนปุ๊บ มันก็เหมาะกับการซ้อมแต่มันเป็นการซ้อมแบบซ้อมทำเวลาซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งขัน
ครับ ครับพี่
ส่วน Freedom 5 เขาบอกเลยว่ารุ่นนี้มันเป็นรองเท้าที่แบบอเนกประสงค์หน่อย ใส่วิ่งก็ได้ workout ก็ได้ cardio ก็ได้
ถูกต้อง ใช
มันจะแบบห่ลากหลายหน่อยดังนั้น ไอสิ่งที่เราได้จากตัวนี้แน่นอนมันยืดหยุ่นกว่า ถูกไหมถ้าเราไปดัดอย่างเงี้ยในรุ่นEndorphin
อืม ครับ
Pro
ใช่
คาร์บอนหักแน่นอน
ใช่ครับ
ไนลอนดัดได้ แต่เราก็เชื่อว่าถูกต้อง
แต่ไม่สุด ครับผม
มันมีความยืดหยุ่นกว่าคาร์บอน แต่มันจะไม่ได้แบบ
อืมไม่ขนาดนี้ใช่ใช่ครับ
ยืดหยุ่นขนาดเนี้ย เอออันนี้คือ ยืดหยุ่นสุดบิดซ้ายบิดขวาได้ ดังนั้น มันจะโดดเด่นเรื่องความอเนกประสงค์แน่ๆ ไม่ว่าคุณจะผลักไปข้างหน้าหรือว่าขยับซ้ายขวาเห็นไหมว่า ทรงมันไม่ได้เป็นแบบ Speed Low ที่มันเชิดขนาดพวก Endorphin
อ่าใช่ครับใช่ใช่
เนาะดังนั้นมันจะไม่ได้ผลักเราไปข้างหน้าเท่าเจ้าสองรุ่นนั้นแน่ๆเออ
ก็เดี๋ยวเอารองเท้าคู่นี้ไปลองกันนะว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่พี่ออเคยใส่ตัวล่าสุดก็คือ
อืม ใช่
Freedom 2
เออ ไม่สองก็หนึ่งอ่ะนานมากอ่ะ
ใช่
นานมากนานมาก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอารองเท้าคู่นี้ไปลองกันครับ
อ่ะ
จบแล้วกับการทดลอง Freedom 5 นะพี่
อืม
ตอนแรกผมถ่ายรูปน่าจะทำหน้าปกให้พี่ถูกป่ะ
อืม
ผมก็เห็น <laughs> พี่ถือรองเท้ามา
อืม
เข้ากับเสื้อพอดีเลย อันนี้คือพี่ก็ไม่ได้เตรียมมาถูกไหม
อ่า เออใช่ใช่ไม่รู้ว่าสีนี้จะเข้า ตอนแรกเข้าใจว่าสีดำขาวจะเข้า
<laughs> ครับผม
เนาะแต่สีนี้ เป็นสีเปิดตัวของ Freedom เนาะเราน่าจะลงรีวิวตัวเนี้ยเราจะลงก่อนวันขายวันขายจริงๆมันคือ15
ครับ ครับผม
เนาะอันนี้เราลงประมาณแบบ13 14น่าจะเห็นละว่า
อืม
รีวิวของ Freedom 5 แล้วเป็นยังไง แล้วก็
ครับ
ลองฟังพวกเราดูแล้วกัน แล้วไปลองตัดสินใจดูว่าโอเคไหมกับราคา 5,190 บาท
ก็คือเข้าสีนี้สีเดียวถูกไหมพี่ตอนนี้
ใช่ผู้ชายเขาสีนี้ถูกต้อง
โอเค งั้นเข้าสิ่งที่พี่ชอบหรือไม่ชอบเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้หน่อยพี่
โอเคโอเค
เอาสิ่งที่ชอบก่อนเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ไม่ได้ลองนานมากเกี่ยวกับ Freedom
สิ่งที่ชอบเราว่าน้ำหนักเราก็ชอบ
ครับพี่
230 กว่ากรัมเราว่าค่อนข้างโอเคกับรองเท้าที่เขาบอกว่าได้ทั้งวิ่งได้ทั้งซ้อมได้ทั้ง
Workout
cardio
ครับ
workout ต่างๆนานาตั้งแต่เดินลงบนรถละเราสวมลงไปแล้วเดินอ่ะ
ใช่ ครับพี่ อืม
เรารู้สึกเบาจริงเบาแบบยกเท้าค่อนข้างง่ายพอตอนวิ่งเราว่ามันก็เป็นรองเท้าที่ยกเท้าง่ายจริงๆบวกกับ
อาครับ
drop ที่มันแค่4มิลแล้วพื้นก็สูงแค่ high stack สูงแค่27มิล
ใช่
ดังนั้นอ่ะมันให้ feel ที่เป็นธรรมชาติมากๆรองเท้าที่ drop น้อยๆแล้วก็ high stack ต่ำๆแบบนี้โอกาสในการลงส้นน่ะสำหรับเรานะมันจะน้อยลงตาม
ครับ อืม ครับ
มันทำให้เราคิดถึง Altra
ใช่ๆ
ทำให้เราคิดถึง Escalante จริงๆเราเคยลอง
ๆครับผม
Escalante 3 แล้วเราว่า feeling ตัวนี้กับ Escalante 3 นะค่อนข้างใกล้เคียงถ้าไม่นับว่า Escalante ใส่สบายกว่าเพราะด้วยความเป็น toe box ของ Altra มันจะกว้างกว่าแต่
อา
feel โดยรวมเราว่าคู่นี้สู้ได้อะสูสีอะสูสีกันเลยอะ
ครับครับ งั้นผมเบรกตัวที่เทียบกับ Escalante ไว้ก่อน ไว้ก้อนหลังๆเลยได้ไหม
ได้
โอเค มีอีกจุดหนึ่งไหมครับพี่เกี่ยวกับสิ่งที่พี่ชอบเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้
เมื่อกี้เรื่องเบาเรื่องวิ่งเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ
ความนุ่มสบายก็ได้เรื่องความนุ่มสบายตรงช่วง
ครับพี่
collar ตรงเนี้ย
อา
ถ้าเทียบกับ Pro กับ Speed ตัวนี้จะสบายกว่านวมจะเป็น feeling แบบนิ่มๆแต่ก็ไม่ได้ support เยอะเท่าตัว Speed ที่แบบจะล็อกตรงนี้ทั้งหมด
ครับ
ประมาณนี้ส่วน midsole เราว่ามันก็โอเคใน Power Run PB ของมันมันก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มเด้งจริง
ครับพี่ อืม
แต่จะให้นุ่มเด้งถึงขนาด Pro กับ Speed อันนั้นคือเราโกหกแน่ๆละเพราะไอตัวนั้นน่ะมันเป็น Power Run PB แบบ 100% แล้ว High Stack มันสูง 35 ตัวนี้
ใช่ ครับ
High Stack สูงแค่ 27 และ Power Run PB อ่ะมันก็มีแบบแค่ครึ่งของครึ่งเองอ่ะ
ครับ อืมอืม
ถูกไหมมันก็น้อยกว่าตัวนั้นเยอะมันก็ให้ความรู้สึกว่ามันนุ่มสบายฝ่าเท้าเด้งนิดนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คงเทียบกับ
ครับ
Pro และ Speed ไม่ได้
อา รูปทรงของ Pro แล้วก็ Speed มันก็เป็นแบบมันผลักไปข้างหน้ามากกว่าเนาะ มากกว่าตัวนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ใช่ส่วนที่ชอบเราว่าก็น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้
นี่ผมสังเกตเห็นตรงลิ้นรองเท้าพี่ มันมีผลต่อการสวมใส่ไหมพี่ หมายถึงว่า เฮ้ย ทำให้พี่สวมง่ายขึ้นกว่าเดิมโดยการดึงหูตรงนั้นน่ะ
อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่างั้นเดี๋ยวข้ามไปสิ่งที่เรารู้สึกแปลกๆและไม่ชอบแล้วกัน
ครับ โอเค โอเค ได้พี่
เรารู้สึกว่าถ้าเอาตัวนี้ออก
อา
กับตัวนี้ออกเราว่ามันน่าจะลดน้ำหนักได้อีกนิดนึง
ๆ อ๋อ ครับครับ
และถ้าลดน้ำหนักได้อีกนิดนึงเราว่ามันจะเป็นรองเท้าที่แบบถ้าเขาบอกว่ามันเป็นรองเท้าอเนกประสงค์มันจะเป็นรองเท้าอเนกประสงค์ที่น้ำหนักเบา
ครับ
แทบจะที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมานะ
อืมครับพี่
หมายถึงว่าถ้าคุณไปเทียบกับ Free Run Free Run เบากว่าก็จริงแต่ Free Run support ได้ไม่ดีเท่าตัวนี้นะเราว่ามันจะเป็นรองเท้าที่แบบอเนกประสงค์ด้วยและน้ำหนักเบาด้วย
ครับ อืมครับผม
แต่พอมันมี2อันนี้เข้ามาเรารู้สึกว่ามันก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่มากนะแต่เราคิดว่า มันแทบจะไม่จำเป็นจะต้องใส่
อ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยถูกไหมครับ
ถูกไหม เพราะสิ่งที่เราหยิบได้อะมันเอาจริงเราว่าคนส่วนใหญ่เวลาผูกเชือกเสร็จอะเขาก็จะดึงตรงนี้เป็นหลักอยู่ละ
ใช่จับหูเต็มๆเลยใช่
ถูกไหม ส่วนส้นเท้าอะมันก็ส่วนใหญ่คนก็คีบอย่างนี้อยู่ละ
ครับ
ไม่ส่วนใหญ่ก็สวมไปเลย <laughs> แล้วก็เหยียบปรึ๊ดลงไปเลย
ใช่ ใช่ใช่
พอรุ่นนี้ก็ไม่ได้กระชับไม่ได้แคบขนาดนั้นอยู่ละ
มีอีกจุดหนึ่งไหมที่พี่ไม่ชอบครับพื้นก็เฉยๆถูกไหมชุดพื้น
ใช่พื้นก็เฉยๆพื้นก็เฉยๆแต่ก็
ครับ
ที่เราพูดไปตอนต้นคลิปว่ามันต่างนิดหน่อย อย่างถ้าเป็น Endorphin Pro กับ Speed อะไอ้บล็อกตามพวกเนี้ยมันจะผ่าออกผ่าออกผ่าออก
อืม
ถูกไหม
อ่า
ตรงนี้จะผ่าออก
ครับ
แต่ตอนนี้ก็แปะเข้าไปแปะเข้าไปดังนั้นตัวนี้ทนทานกว่า หลายๆคนรู้สึกว่าPro กับ Speed ไม่ทนทานเลยก็ลองมาตัวนี้ดูก็ได้
อืมครับ
แล้วก็อาจจะมี แชร์ประสบการณ์นิดนึง
ครับ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปช่วยหน้าร้านมาใช่ไหมก็จะมีลูกค้าแบบเข้ามาแล้วแบบอยากได้รองเท้าวิ่งคู่นึง
ครับพี่ ครับ
ที่วิ่งได้ cardio ได้ยก weight ได้ weight training ได้อะไรเงี้ย
ครับ
เอาจริงเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าไอหลักการของรองเท้าวิ่งแต่ละคู่อ่ะมันคือการผลักให้นักวิ่งไปข้างหน้า ดังนั้นสิ่งที่รองเท้าวิ่งมันมอบให้กับนักวิ่งอ่ะมันคือการผลักไปข้างหน้า
ครับ
ทิศทางคือไปข้างหน้าอย่างเดียว
อืม ครับพี่
แต่ถ้าคุณเริ่มอยาก workout ต่างๆนานาอยาก cardio อยาก weight อย่างเงี้ย
ครับ
คุณอาจจะต้องหารองเท้าที่มันสไลด์ข้างๆ
อ่า
สไลด์ข้างๆ
ครับครับ
ได้ถนัดถนีเนาะ
อ่า
อย่างพวก Free Run อันนั้นนะมันเยอะอยู่ละเพราะว่าโอ้โหอันนั้นมัน
ครับ
flexible จะจัดเราจะบอกว่า Freedom ต่อให้มันหนาขนาดเนี้ยแต่ความยืดหยุ่นของมันค่อนข้างเยอะ
ครับ
เนี่ยมันบีบได้ขนาดเนี้ย
อืม
แล้วถ้าด้านข้างมันก็บิดได้ขนาดเนี้ย
อ่าใช่ใช่ครับ
ดังนั้นมันไม่มีปัญหาแน่ๆว่ามันจะเถิบซ้ายไปแล้วมันจะติดติดขัดขัดไหมขวาจะติดติดขัดไหมไม่เป็นอย่างนี้แน่นอน
อีกจุดหนึ่งสิ่งที่พี่ไม่ชอบที่ผมคิดนะว่าพี่ไม่ชอบเรื่องราคาไหมพี่5,190
อืม อืม อืม
มันบวกอีกเพิ่มแค่800นี่คือได้ Speed แล้วนะ
อืมอืม
เป็นจุดที่พี่คิดว่าไม่ชอบไหมสำหรับตรงจุดนี้
โอเค งั้นเรามาลองพูดถึง Speed กับตัวนี้ก็ได้
อ่าอ่าอ่าโอเค
Speed อะเราว่าบางคนใส่แข่งก็ได้ ใส่ซ้อมก็ได้
ครับ
บางคนอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะอย่างเช่นกำลังซื้อไม่ถึง Endorphin Pro
ครับพี่
มาลอง Speed ก็อาจจะชอบแล้ว เพราะจริงๆถ้ามันต่างจริงมันต่างแค่ไนลอนกับ
ครับ
carbon plate ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเทียบตัวเนี้ยไอเนี่ยมันจะอเนกประสงค์กว่าตรงที่มันไม่ได้ผลักเท่า Speed
ครับ
แล้วมันขยับซ้ายขวาได้ดีกว่า ดังนั้นต่อให้มันมี
อืม
Power Run PB เหมือนกัน แต่มันอาจจะอยู่คนละสายกันสักนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ มันครบเครื่องกว่าหรือเปล่าพี่
อืม อืม
Speed นี่เอาไว้สำหรับแข่งโดยเฉพาะเลยไหม Speed Pro เนี่ย
อืม ไม่แข่งก็ซ้อมทำความเร็วแต่ถ้าจะให้ตัวเนี้ยไปเอาไปซ้อมทำความเร็วเราว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่อืมไม่เหมาะเท่าไหร่
อืมครับครับ ลำบากหน่อยครับผม ทีนี้พี่เทียบกับ
อืม
Pro ไปแล้ว Speed ไปแล้วถูกไหม
อืม
Escalante 3พี่คิดว่าชนกับตัวนี้ใกล้เคียงกันที่สุดเลยเนาะ
อืม อืม เราว่า
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
feel อะ เราว่า feel ค่อนข้างใกล้เคียงมาก เราอาจจะยังไม่ได้ลอง Escalante ขนาดนี้นะแต่
ครับพี่
เราเคยไปลองสวมๆเดินๆอะไรอย่างเงี้ย feeling น้ำหนักก็จะเบาๆประมาณนี้
อืม อืม
แต่ตัว Escalante มันจะเป็น drop 0ไงตัวนี้ drop 4 มิลซึ่ง 4 กับ
ใช่
0 อาจจะ เอาจริงมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันเยอะขนาดนั้นหรอก แต่มันจะให้เรื่องการวิ่งที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น
อืมครับ
แน่นอนมันลดเปอร์เซ็นต์การลงส้นของพวกคุณแน่นอน แต่ก็ทั้ง
อืม
Escalante แล้วก็ Freedom เนี่ยเขาอาจจะให้เรื่อง support เราค่อนข้างน้อยอยู่ละ
ครับ
แต่มันก็แลกมากับการวิ่งที่เป็นธรรมชาติน้ำหนักก็ค่อนข้างเบา
ครับ ครับ
ประมาณนี้
อา
เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้เคียง แต่ถามเรื่องความสบาย Escalante มากกว่า ถามเรื่อง support และความทนเราว่าตัวนี้มากกว่า
จะกลับมาที่ร้านเราไหม Ultra เนี่ย
จริงๆมันควรจะกลับ เราฟันธงว่า
<laughs>
2023 มาแน่แต่เราพยายามเร่งว่า
อาครับ
2022 เราอยากมี Altra ในร้านจริงนะ
ครับพี่
เพราะเราไปพูดตรงๆเราไปออฟฟิศเขามาแล้วเราไปลองสวมเงี้ยเราชอบหลายๆรุ่นอย่างแบบ
ครับ อืม
Paradigm เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ Paradigm แต่ก่อนเคยเป็นที่สุดของเขาเรียกอะไร
ครับ
support คนเท้าโก่งเท้าเว้าปัจจุบันมันดันเปลี่ยนมาเป็นเท้าแบนอะไรเงี้ย
ครับ อืมๆ
Escalante ที่เราเคยลองแต่1 1.5 ตอนนี้เป็น3ละซึ่งการดีไซน์ของ Altra ดีขึ้นกว่าแบบแต่ก่อนเยอะมาก
อืมอาทีนี้พูดถึงเรื่องไซซ์หน่อยพี่ พี่ใส่ตรงไซซ์หรือว่าลดไซซ์หรือเผื่อไซซ์ไหมครับ
โอเค รุ่นนี้สำหรับเราเป็นคนเท้าเรียวเราว่าใส่ตรงไซส์แล้วมันเป็นความกระชับที่กำลังพอดี
ครับพี่
เท้า E เราว่าใส่ตรงไซส์
อืม
2E ในบางคนที่ไม่ชอบรองเท้าที่มันกระชับเท้ามากเราว่าควรจะเพิ่มสักครึ่งไซส์แต่ใน
ครับ
2E สำหรับคนที่ชอบ กระชับนิดหน่อยเพื่อให้ไม่ให้มันโหวงเหวงอ่ะเราว่าใส่ตรงไซส์ได้
ครับ อืม อา
แต่ต้องดูแล้วแต่คนจริงนะเพราะแต่ละคนชอบฟิตหลวมไม่เท่ากัน
ครับ ใช่ๆ
ต้องมาลองแต่ละว่าเท้าปกติกับ E ตรงไซส์แน่นอน
ครับ ก็ราคาอยู่ที่ 5,190 บาท ถูกไหมครับพี่
ใช่ใช่ซื้อกับเราก็สกรีนชื่อได้
ถูกต้องถูกต้อง
เนาะบางรุ่นเนี่ยเรามองผิวเผินเงี้ยธรรมดานะแต่พอมีชื่อเราแบบไปแปะไว้โหดูสวยเลย
ครับ ใช่ ใช่ มันจะเด่นขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย
ดูสวยเลย ใช่ใช่อย่างวันนั้นเราทำอาทิตย์ก่อน Adizero CS ขายค่อนข้างดีใช่ไหมเราก็ลงรูปเต็มไปหมดเลยโหสวยนะ
ครับ ใช่ ใช่ๆถูกต้องถูกต้องครับพี่
มีชื่อเรามาแปะไว้ตรงรองเท้า
ตัวนี้ถ้ามีสมาชิกเป็น member ของเราเนี่ยลด 10%ถูกไหมพี่
ใช่เหมือนเดิมยืนพื้นเลยทุกๆแบรนด์
อืม ครับๆครับ
ส่วนมากจะ 10% ถ้าเป็นอาริเกียก็ 15%
ตัวนี้เข้ามาที่ร้านเราแค่ผู้ชายอย่างเดียวตอนแรกก่อนถูกไหมพี่
ใช่ถูกต้องถูกต้องถ้าจะมาลองไซส์ก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น3
อืม โอเค
Ari Running เนาะเราอยู่ตรงข้ามช็อป ASICS
ครับ
ข้างๆช็อป Reebok
ใช
ก็มาเยี่ยมเยียนกันได้ก่อนมาเลือกซื้อก็นะอย่างที่เราแนะนำไปใช่ไหมมันมีบริการพวกวัดเท้า
่
test เท้าก็ลองให้เรียบร้อย
ถูกต้อง
ลองดูว่าเราเหมาะกับคู่นี้ไหม
ใช่ๆหรือว่าถ้าดูรีวิวแล้วตัดสินใจได้เลย
ลองดู อ่ะ
แล้วไม่อยากมาหน้าร้านก็ arirunningstore.com ได้นะครับ
ก็สรุปคร่าวๆเลยเอาจริงๆถ้าคุณเป็นสายแบบวิ่งแบบ
ใช่
100% จริงๆอยากทำเวลาจริงๆคู่นี้ไม่เหมาะกับคุณแต่ถ้าคุณเป็นคนวิ่งด้วย weight training ด้วย
อืม
cardio มีกระโดดเชือกเราว่าคู่นี้ค่อนข้างเหมาะ
ก็ดูแล้วก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่าคู่นี้เหมาะกับคนดูหรือไม่นะ
อืม อืม
คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Saucony Freedom 5 นะครับผมสำหรับ
อืม
EP นี้เรา2คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ